สวัสดีจ้าสิพาเบิ่งป่าบักอยู่ตอนดอกก็โอ้ยดอกคักกำลังบาน งามคักเลย เนี่ยยางยายสวยยางมาพอพอดีมันดอกมันปุ่นน่ะ ปุ่นปุ่นน่ะดอกกำลังบานกำลังโลนก็มีโอ้ยอย่าให้ฝนตก อย่าให้หนาวเด้อปุ่นน่ะ หนาวแล้วมันสิบ่เป็นหน่วย ปุ่นน่ะดอกเป็นขาวๆอยู่ปุ่น ฮัดถั่วปุ่น ปุ่นน่ะ ดอกมันปุ่น เป็นขาวๆเลย ปลาต้นปลานี่ปลาใหญ่คักขนาด ปุ่นน่ะ ปลาที่ต้นปลานี่ใหญ่คัก ดอกเป็นขาวๆอยู่ เลยสวยอย่างมาตกปลาเลยพอเลยถ่ายให้หมู่เบิ่ง ปลาบักอยู่ตอน เป็นดอกขาวจันพานอยู่ ดอกงาม กำลังเป็นดอกจักสิติดบ่ติดดอกว่า มันสิติดให้บ่เท่านั้นล่ะ ดอกละดกปานนี้ แต่ไกลบ้านเฮาคัก มาจากผลเป็นมาจากบ้าน100 กว่ากิโล100 กว่ากิโลมาจาก บ้านเมืองที่เที่ยวพุ่นน่ะดอกมันน่ะกำลังดอนบานเต็มที่กำลังสิโลน คันฝนตกใส่ก็อย่าหนาวเด้อตกใส่ ตกใส่บ่ทายายสวยได้กลับมาอีก สิได้กลับมาบ่บุ ไกลคัก งานเพิ่นหมดแล้วก็สิบ่ได้มาแล้ว ดอกมัน งานหมดก็บ่ได้มาอีกเห็นไว้ซื่อๆ เห็นพ่อปานนั้น เห็นบ่ได้มาเก็บดอก ถ่ายให้หมู่เบิ่งซื่อๆ จักสิได้มาเก็บบ่มาได้เก็บดอก คันเพิ่นงานเพิ่นหมดแล้วเพิ่นก็บ่ได้มา ก็ได้แต่ออนซ่อนได้แต่คิดนำเท่านั้นล่ะ โอ้ย คิดนำเด้เพิ่นว่า คิดนำปลาบักอยู่ตอน คิดนำปลาบักอยู่ตอน เห็นหน่วยหลายๆเห็นดอกหลายๆ ก็บ่ได้เก็บดอก บ่ได้มา ทำงานเพิ่นหมด เพิ่นก็บ่ได้มาก็บ่ได้มา เฮ็ดงานก็บ่ได้มา เก็บอีก เป็นเดือนกว่าพุ่นละวะกว่าสิได้เก็บคันมันเป็นหน่วยก็ได้ แต่เพิ่นก็สิย้ายหม้องอีก เจ้าของ ก็บ่ได้ มาละ มีเพิ่นก็ย้ายหม้องไปเรื่อยๆเนาะ โหม่นี่เสร็จแล้วเพิ่นก็ไปโหม่หม้องใหม่ โหม่หม้องหันเสร็จแล้ว ก็ย้ายไปหม้องใหม่เรื่อยๆ บ่ได้อยู่หม้องเก่า ย้ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หม้องใหม่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวหอดหมองตกปลาแล้วที่ตกปลาอีกก่อนหอดหนองน้ำแล้วจ้าหอดหนองน้ำแล้ว เนี่ย กำลังซิดเบ็ด ดึงละดึงละ ปลาขาวใหญ่ นี่ปลาขาวใหญ่ ตัวอย่างงามเลย ดึงละดึงละดึงละ ดึงละ เอาให้ติดก่อน เฮ้ย นี่ ไม่ขาวปลาขาวแม่งามคักขนาดเลยนี่ โอ้ย บ่ติดจ้อย ดึงบ่ขึ้นเลย ทิ้งไปก็ดึงเลย ติดบ่ เอาโบเล่ใหญ่บาดนี่ นี่ เอาโบเล่ตัวบักใหญ่เลยบาดนี่ นี่ ติดเอาโบเล่ใหญ่ ทิ้งลงดึงเลย โอ้ยหลุดจ่อย ทิ้งลงยาวเลย นี่ปลาขาวปลาขาว ตัวนี้ปลาขาวบัดนี้ ดึงละ โบเล่น้อย โบเล่เนาะ ปลาขาว ได้แต่ปลาขาวแล้วมีแต่ปลาขาวแล้วตอนนี้ ดึงแล้ว จักสิติดบ่ติดยันมันเป็นปลาขาวอยู่นี่ โอ้ยปลาขาวอีหลี ตัวบักงามเลย นี่ งามคักเพิ่น ปลาใหญ่เขาบ่ปลาบ่กินนี่ โอ้ปลาขาว ขาวอีกปลาเนี่ย ตัวอย่างสวยเลย ได้ปลาขาว ขาวตัวใหญ่ จ้ะ กระตัวกำลังงาม หนองน้ำกว้างใหญ่ ปลาขาวปลาซิว อาโบเลย เดี๋ยวจบคลิปนี้กันจ้า เดี๋ยวสิลงสิค่อยสินี่ไหม จ้าโอเคเนี่ยได้มาอีกแล้วจ้ะนี่ ปลาขาวกำลังงาม นี่จ้ะ โอเคค่ะตอนนี้กันต้องเก็บก่อนอย่าลืมมัน กดไลค์ให้ยายสวยในเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ได้มาเบิ่ง เดี๋ยวยายสวยสิพาไปเบิ่งหม่องหาเข้าป่า เบิ่งผอผลหมอกผลไม้ ยายสวยสิพาไปหาเบิ่งหาชม แต่ติดตามยายสวยในเด้อ